Are you ready to study? Please be quiet. Well, test mission attendance. Test mission attendance, please. Oh my goodness. What happened? Okay, I got it. One, two,

So today we will, study, uh, we will study the story of a man. His name is Michael, and Michael is a policeman. His story is interesting. Well, I would like to ask you who would like to be a policeman or a policewoman? Show me your hand, please. No one, right? Okay. It is your virtue. In fact, I would like to teach code. you by My English code. program. Uh, by the way, no. we are, all of us no. are, that is code. why I think that I should teach you no. by no. Bilingual by no. program. No. Bilingual program is better. Sometimes, uh, in, uh, actually, uh, if you no. can understand, english definitions of english words that is it is a good idea but i i know sometimes i have to translate into thai language so it is okay just i learn step by step well please open page two อ่านครับนำอ่านคำที่หนึ่งนำอ่านคำที่สองนำอ่านคำที่สามนำอ่านคำที่สี่นำอ่านคำที่หกเจ็บแล้วก็ย้อนกลับมาใครใครไม่มีสมาธิเยินปฏิบัติหนึ่งไม่อ่านเลย it is they her เกาคนอ่านตามนี้คือสกอร์เซ ต่อไปพอชไมเคิลไมเคิลท้อนอ่านตาม M I C H E L ไมเคิลต่อไปต้อน H สาม H พพดเลขด้วยสาม H ไป H E L ต่อไป M E S K ไป I S K ห้าออย ไป P O L I C E M A N Polishman ตำรวจหก A P O P E R Work ทำงานไป U U O A K Work ทำงานเจ็ดจองอา I N In ในไป I N e <ไป S 2> In e <8 S 2> Polish Station สถานีตำรวจไป เก้าเคไปเคดเบิมลบีคีอักษรเซฟพีเพลไปพี p l ออพีเอพีพีเพลประชาชนเซฟเอ็ดเซฟไป สิบสองไป C A T C H C A T สิบสาม F หจรขโมย T F จอขโมย I T H I E F จนขโมย W H O ไป W S E R ที่ไหนไดไดไป D O E S ได้ทำสิบเจ็วอะไรไป W O S E T วอทอะไรหนป่ D ป S ไป I S I S D I S N E R สองไมเคิลไป ทีขาผู้ชายไป E T E ขาผู้ชาย C I I S คือไป I S I S คือหอ Police man ตำรวจไป E L O P O L I C E M A N Police man ตำรวจหอ Verb ทำงาน ไอ o ีวีทำงานเจ็ดไอไอไอแปดไพีโอเอลไอซีเอทีเอทีไอโอโพลิสเซชั่นสถานีตำรวจเกคิดรักษาไอเคอีพีคิดรักษาเจ็ด พูประชาชนไป P O T L E P ประชาชนสิบแบบเอ้ยเซฟปลอดภัยไป S A M เซฟปลอดภัยสิบสองจับไป C H A จับจับสิบสาม สาม<ป>ทิฟฟ์จอนใบทีฟไอเฟทิฟจอรู้สึกทิฟฟเนี่ยมันจะไม่มาล็อบเบอร์ล็อบเบอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าป้นแบบป้นธนาคารเลยอย่างเงี้ยเอาปืนเอาอะไรเป็นแบบก,การป้นครั้งใหญ่แบ,บ่ทิฟเนี่ยมันเป็นเหมือนพวกแบบ รักเล็กขโมยของธรรมดาอย่างเช่นเงินวางไว้ที่ตู้เย็น20บาทอย่างเงี้ยแคแอบจิกพ่อแม่อย่างเงี้ยอันนี้คือตีฟเข่าใเปล่าแต่ถ้าเกิดแบบว่าเอาปืนเจาะหัวพ่อแม่เนี่ยร็อกเบอร์เข้าใจไหมครับนะอ่าต่อไปข้ออะไรจ๊ะสิบสีู่ไคไปเด็กวันยเวสโอฮไหนไป

สามผู <Jean. S 2> ้ชายไปหกผูชายีคือไปไปคือหกตำรวจไปพโอลไอจีเอ็มเนตำรวจหกทานไป เจ็ดอินไนไอนไตาใครอ่านเจ็ดพอเพียงไนไออินไนแปดพอลิสตีชันพอลิสตนไปพอลิสตันถาตำรวจนือ 9ก้าคีรักษาไปเรีดีครักษาจเอประชาชนไปเอรประชาชนเซฟปอไยปอส s f ปอดไทยสิบองไป a